สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News เพื่อไทยชงไอเดียคนรุ่นใหม่ สร้างความหวัง สร้างงาน สร้างอนาคต นายพิชัย นริพทะพันธุ์ รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยด้านเศรษฐกิจ กล่าวในงานสัมมนา ผ่าทางตันเศรษฐกิจไทยหลังยุคโควิด สิบเก้า จัดที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร โดยมีผู้ร่วมสัมมนาประกอบด้วย คณะทำงานเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทย อาทิ นายจักรพล ตั้งสุทธิธรรม สสเชียงใหม่ ประธานอนุกรรมการนโยบายการท่องเที่ยว รองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย นายกฤษดา ตันเทิดทิศ สสหนองคายพรรคเพื่อไทย และอดีตรองเลขาธิการสภาอุตสาหกรรม ประธานอนุกรรมการนโยบายอุตสาหกรรมและ เอส เอ็ม อี นายพิชัยกล่าวว่า ปัจจุบันนักศึกษาและคนรุ่นใหม่ รู้สึกหมดหวังกับอนาคต รู้สึกเหมือนประเทศไทยล้าหลัง ตกยุค เชย มีผู้นำที่น่าอับอาย ไม่สามารถไปแข่งขันกับต่างประเทศได้ จบมาหางานทำไม่ได้ อยากย้ายประเทศอยู่ และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งก็เป็นความจริง และผมเองก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน แต่ไม่อยากให้สิ้นหวัง อยากให้เชื่อมั่นว่าหากพรรคเพื่อไทยได้มีโอกาสเข้ามาบริหารประเทศ จะสร้างความหวัง สร้างงาน สร้างอนาคต ให้กับนักศึกษาและคนรุ่นใหม่ โดยพรรคเพื่อไทยได้มีแผนงาน และนโยบายรองรับ เพื่อพัฒนาประเทศในรูปแบบใหม่ ที่จะต้องปรับเปลี่ยนประเทศทั้งหมด โดยไม่ยึดติดกับกรอบคิดล้าหลังแบบโบราณหรือแบบเดิมๆ ตลอดเจ็ดกว่าปีที่ผ่านมานี้ ประเทศไทยสูญเสียโอกาสอย่างมากจากผู้นำที่ขาดความรู้ ความเข้าใจในการเปลี่ยนแปลงของโลก เหมือนที่ตนพูดมาเสมอว่า ประเทศไทยโชคร้ายที่มีปัญหาทางการเมือง และมีผู้นำที่ตกยุค ในขณะที่โลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ได้ทำนายและเตือนไว้ก่อนมานานหลายปีแล้วว่า เศรษฐกิจไทยจะทรุดหนัก จนถูกเรียกปรับทัศนคติหลายหน แต่สุดท้ายก็ทรุดหนักจริงๆ ดังนั้นจึงอยากให้นักศึกษาและคนรุ่นใหม่ มั่นใจในพรรคเพื่อไทย ตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน พรรคเพื่อไทยพิสูจน์แล้วว่าเราสามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ และนำพาประเทศพัฒนาได้จริง และจับต้องได้ เพราะหลักคิดมาตั้งแต่สมัยพรรคไทยรักไทย และต้องรู้ปัญหาถึงจะแก้ปัญหาได้ ไม่หลอกตัวเอง นอกจากนี้พรรคเพื่อไทยยังมีคนรุ่นใหม่ ที่มีความรู้ความสามารถ เก่งและฉลาด อย่างเช่นสสสองท่านที่มาร่วมสัมมนาวันนี้ ที่จะเข้ามาทำงานร่วมบริหารและพัฒนาประเทศไปด้วยกัน หลักคิดและกรอบคิดของพรรคเพื่อไทยคือ คิดใหม่ทำใหม่ ซึ่งยุคนี้ยิ่งต้องคิดใหม่ทำใหม่ และต้องไม่ยึดติดและลืมของเก่าไปได้เลย การลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ ขยายโอกาส พร้อมทั้งต้องนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาใช้ ทั้งนี้เพราะโลกสมัยใหม่ บริษัทเทคโนโลยีมีมูลค่าสูงสุด แต่ในไทยยังล้าหลังมาก โดยจะมีการพัฒนาเศรษฐกิจคู่ขนาน Dual Track ที่บริษัทใหญ่จะต้องแข่งขันกับต่างประเทศได้ แต่ต้องไม่ผูกขาด และต้องช่วยเหลือคนระดับล่างควบคู่ไปด้วยกัน ที่สำคัญคือต้องเปลี่ยนระบบราชการทั้งหมด ให้มีขนาดเล็กลง และมีประสิทธิภาพมากขึ้น จะต้องเป็นราชการระบบดิจิทัล ราชการจะต้องเล็กลง ประชาชนต้องใหญ่ขึ้น โดยต้องสนับสนุนและช่วยประชาชน ไม่ใช่เป็นเจ้านายประชาชน การใช้จ่ายภาครัฐจะต้องมีประสิทธิภาพ เรื่องใดไม่จำเป็นต้องตัดทิ้งหมด ทั้งการซื้ออาวุธ การเกณฑ์ทหาร และงบกลาโหม รวมถึงงบอื่นๆที่ไม่จำเป็น ต้องนำงบประมาณมาจัดสรรเรียงลำดับความสำคัญใหม่หมด โดยเน้นให้เกิดการจ้างงานและยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชน นี่เป็นหลักคิดที่จะมีนโยบายมารองรับ เมื่อมีการประกาศเลือกตั้ง จะมีรายละเอียดของนโยบายแต่ละด้านออกมาโดนใจคนรุ่นใหม่ โดยมุ่งเน้นคือ หนึ่ง การสร้างระบบสาธารณสุขป้องกันไวรัสโควิดอย่างมีคุณภาพ สอง การช่วยเหลือธุรกิจเดิมให้เดินหน้าต่อได้ สาม การสร้างธุรกิจใหม่ และการส่งเสริมธุรกิจดิจิทัลให้มีขนาดใหญ่ขึ้น และเป็นโอกาสของคนรุ่นใหม่ ไทยจะฟื้นเศรษฐกิจสมัยใหม่ต้องขยายมาก สี่ สร้าง New Technology Business Community ห้า ส่งเสริมการจ้างงานใน Gig Economy เพื่อเพิ่มรายได้ หก การเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ตอย่างทั่วถึงโดยต้องเป็นสิทธิพื้นฐานของประชาชน และ เจ็ด ลดความเหลื่อมล้ำสร้างความยุติธรรม นายจักรพล ตั้งสุทธิธรรม สสเชียงใหม่กล่าวว่า ภาคการท่องเที่ยวนั้นมีความสำคัญต่ออนาคตของไทย และอนาคตของนักศึกษาและคนรุ่นใหม่อย่างมากเช่นกัน ต้องปรับตัวให้เก่ง เรียนรู้ให้ไว เสริมทักษะใหม่ๆให้แก่ตัวเอง การต้องมี Design Thinking เพราะจะต้องมีการสร้างจุดแข็งให้ตัวเอง สร้างอนาคต สร้างรายได้ และการจ้างงานสูง นโยบายท่องเที่ยวจะต้อง